สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพลอยนะคะ จะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ก่อนอื่นเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อและวอร์มร่างกายก่อนนะคะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ ประสานมือไปที่ท้ายทอยนะคะ แล้วกดหัวลงนับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อมา ยกมือขึ้นนะคะ แล้วจับไปด้านข้างหัวนะคะ ด้านข้างศีรษะ แล้วดึงลงนับ one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้าง one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ ดันขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วนับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปพับแขนไปด้านข้างนะคะ แล้วใช้แขนอีกข้างดันเข้าหาลำตัวนะคะ นับ one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้างค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปเปลี่ยนท่านะคะ ยกมือขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วพับแขนไปด้านหลังใช้มืออีกข้าง ดึงข้อศอกเข้าหานะคะ นับ one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้างนะคะทำเหมือนเดิมเลย one two three four five six seven eight nine ten ต่อไป พับเข่านะคะ เข้าหาลำตัวนับ one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้างนะคะ one two three four five six seven eight nine ten จากนั้นพับขาไปด้านหลังนะคะ ใช้มือจับที่ปลายเท้านะคะ แล้วดันเข้าหาลำตัวนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้างค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเอามือเท้าสะเอวนะคะ แล้วบิดลำตัวไปด้านข้างนะคะ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆกางแขนออกนะคะทำเหมือนเดิมเลย บิดไปด้านข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะคะ ก้มแตะสลับให้เด็กๆกางเท้าออกนะคะพร้อมกางแขนออกนะคะแล้วก้มแตะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรามาเริ่มท่า marching แบบที่ 1 กันเลยนะคะ แบบแรกนะคะก็คือให้เด็กเท้าเอามือเท้าสะเอวนะคะ พร้อมกับย่ำเท้าในการย่ำเท้านะคะ ให้เด็กยกเข่าขึ้นมาสูงเลยนะคะ เริ่มจากข้างซ้ายนะคะนับ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 แบบที่2นะคะ marching ตามจังหวะนะคะ ให้เด็กๆปรบมือพร้อมกับย่ำเท้านะคะ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 แบบที่3นะคะ marching ปรบมือเว้นจังหวะนะคะ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 แบบที่4นะคะ marching แบบผสมผสานพร้อมกับปรบมือนะคะ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 เมื่อเด็กๆฝึกครบทั้ง 4 แบบแล้ว ให้เด็กๆนำทั้ง 4 แบบมาปฏิบัติรวมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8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  สำหรับคลิปนี้เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย